สวัสดีค่ะพบกับเซลล์แพร Suzuki APY นะวันนี้แพรอีกหนึ่งฟังก์ชันมาอัปเดตน้อง Celerio สำหรับคนที่ต้องการความปลอดภัยที่แบบครบวงจรแบบขั้นสุดนั่นเองนะคะ นั่นคือฟังก์ชันอะไรนะคันนี้เป็นน้อง Celerio แต่บอกเลยว่าคันนี้อัปเกรดความปลอดภัยครบครันในทุกๆด้านเรียบร้อยแล้วแต่หนึ่งฟังก์ชันที่แพรจะมาแนะนำนั่นคือ ชื่อว่า Blind Spot Monitor นะคะ คืออะไรนะคะมันคือหนึ่งฟังก์ชันที่จะติดตั้งจากตัวกระจกนะคะแบบนี้ลูกค้าดูก่อนจะเหมือนกระจกทั่วไป อ่าแต่จะพิเศษตรงที่ถ้ามีรถเนี่ยมาใช่ไหมคะแบบว่าขับขับอยู่แล้วมีรถสวนมา จะสัญญาณไฟเนี่ยจะขึ้นตรงนี้เป็นสีแดง อ่าเดี๋ยวให้สัตว์ให้ดูอ่าลูกค้าดูกล้องไว้อ่าสมมติว่าเอ้ย รถวิ่งมาแล้วหนึ่งแมตช์อ่า นี่ขึ้นอย่างนี้อย่างนี้เห็นไหมคะนี่ค่ะหมายความว่ามีรถมาอยู่ระยะใกล้อย่างนี้ นะคะ แต่สำหรับอีกหนึ่งความปลอดภัยของตัวนี้นะคะความพิเศษของเขาก็คือถ้าเราเปิดเกิดการเปลี่ยนเลน อ่ะ เช่นการเปิด ไฟเลี้ยวนะคะ คือจะมีสัญญาณไฟขึ้นแล้วก็ สัญญาณเตือนนะคะ <laughs> จะมีสัญญาณเตือนขึ้นในรถก็จะบอกว่าเฮ้ยเธออย่าเพิ่งเปลี่ยนเลนนะอะไรอย่างนี้ เสียงแต่เสียงมันก็จะไม่ดังขนาดนี้หรอกนะคะ นี่ถ้าเราเปิดไฟเลี้ยวเอาง่ายๆแพรสุดให้ฟังก็คือ อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวแพรจะให้ดู อ่ะขออนุญาตแล้วกันนะคะขออนุญาตลูกค้าก่อน <laughs> นี่อ่ะตรงนี้ให้ลูกค้าดูตรงนี้นะคะ ตรงนี้เป็นกระจกใช่ไหมแต่เนี้ยไม่ใช่กระจกธรรมดานะคือกระจกกันเราอะติดตั้งแปลงเรียบร้อยแล้วติดติดตัว blind spot เข้าไปแล้วนะคะถ้าเปิดไฟเลี้ยวตึ๊ดแล้วมี อ่าแล้วมีรถเนี่ยเปลี่ยนเลนเงี้ยเขาจะขึ้นไฟสีแดงเมื่อกี้อย่างคลิปตอนต้น อ่ะเดี๋ยวให้ดู อ่ะดูค่ะ อ่ะอันนี้ถ้าเปิดไฟเลี้ยวไว้นะดูนะนี่เปิดไฟเลี้ยวนะคะ อ่าได้เสียงไหมคะ อีกรอบค่ะ อ่ะลูกค้าดู นี่เห็นไหมเห็นไฟสีแดงไหม มันจะมีดังเสียงตึ๊ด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 แล้วก็เป็นไฟกระพริบนั่นเองนะคะ นี่จะดังตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดแล้วก็มีสัญญาณไฟสีแดง แต่ถ้าเราปิดไฟแต่ขับปกติอย่างเงี้ยแต่มีรถสวนมาเนี่ยก็จะขึ้นเป็นแค่สัญญาณไฟ เช่นอ่าเห็นไหมตรงนี้เห็นไหมคะ อ่าเนี่ยแหละค่ะเจ้าตัวนี้แหละก็จะทำให้เฮ้ยเรามั่นใจในการขับขี่มากขึ้นเช่นเฮ้ยไม่ต้องกลัวรถสวนมาหรือว่ามีรถมาใกล้อะไรอย่างนี้นะคะก็จะได้แบบว่าอย่าเพิ่งเปลี่ยนเลนหรืออะไรอย่างนี้เนาะ ก็ประมาณนี้ นี่เลยในความปลอดภัยของคันนี้ก็บอกเลยว่าคันนี้ลูกค้าแพ้มา คุ้มแบบว่า เป็นคนที่แบบรอบคอบในความปลอดภัยในทุกๆด้านคันนี้ติด เซ็นเซอร์เรียบร้อยแล้วติดตัว blind spot เรียบร้อยแล้วติดกล้องเรียบร้อยที่เป็นกล้องบันทึกแล้วก็กล้องลูกค้าเนี่ยอัปเกรดโดยการที่มีเลนกะระยะให้เพราะว่าลูกค้าเป็นตัวท็อปมีจอให้จริงแต่เขาไม่ได้มีกล้องมองหลังให้ดังนั้นลูกค้าบอกว่าโอ้ไม่เป็นไรติดฟังก์ชันเพิ่มเข้าไปได้คุณแพรอ่ะติดเข้าไปนะคะตัวนี้ก็จะช่วยให้ลูกค้าเนี่ยมั่นใจในการใน ในการถอยหลังมากขึ้นนะคะนี่เลยสำหรับใครที่สนใจน้อง Celerio แล้วรู้สึกว่าอยากเพิ่มความปลอดภัยสำหรับมือใหม่หรือว่าซื้อให้ลูกสาวหรือว่าเป็นรถสำรองอะไรก็ตามนะคะที่ต้องการความปลอดภัยในครบครันแพรแนะนำเลยฟังก์ชันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันที่แพลเชียร์นะนั่นชื่อว่า Blind Spot Monitor นั่นเองนะคะเป็นเกี่ยวกับส่วนมากเอ่อ ส่วนมากนะคะตัวฟังก์ชันนี้จะอยู่ในรถที่สูงเอาง่ายๆราคาแพงนะนี่เราก็มาติดตั้งน้อง Celerio ของเราหมายถึงรถเล็กประหยัดคุ้มค่าน่ารักแล้วก็ความปลอดภัยครบครันเรียบร้อยแล้วแต่งเพิ่มได้บอกเลยว่ารถเราราคาแค่นี้แต่เราสามารถแต่งครบที่ฟังก์ชันที่คุณลูกค้าได้ต้องการได้ครบแน่นอนใครที่สนใจนะก็สามารถทักมาพูดกับแพรวได้เลยนะว่าอยากได้ประมาณไหนอยากติดอันนี้จะเราคุณแพรวเห็นจากคลิปนี้ก็แคปมาแล้วทักมาหาแพรวนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ